Oh, I can't say nothing.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาพบกันในส่วนของคลิป Review นะครับงานที่เราจะมา Review วันนี้นะครับก็คือ Figure-rise Standard Kamen Rider Wizard นะครับผมอ่ากล่องนี้ หน้ากล่องเพลิงมาเลยนะครับเพราะกล่องนี้เป็น Flame Style นะครับก็คือตัว Wizard ตัวแรกเลยที่เป็นร่างของไฟนะครับอ่าร่างไฟก็เป็นลักษณะของสีแดงแล้วกันนะครับเหมือนกันรูปเลยร้อนแรงมากนะครับหน้ากล่อง box art ไฟท่วมมาเลยอันนี้นะครับเรามาดู box art กันก่อนนะครับอันนี้ก็ตรงมุมนะครับก็จะเป็นโลโก้ของอ่าตัว Kamen Rider Wizard นะครับผมอันนี้โลโก้ประจำซีรีส์นะครับอันนี้โลโก้ของตัวเอะนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ Kamen Rider Wizard นะครับตรงมุมก็ Bandai Namco นะครับ อ่ากล่องนี้นะครับก็เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับของซีรีส์อ่า Figure-rise อ่า Standard นะครับอ่าเน้นก่อนนะครับโดยเฉพาะกล่องปกตินะครับผมกล่องปกติอ่ากล่องปกติเนี่ยกล่องเนี้ยก็ในส่วนของอ่ายุคเฮเซนะครับอ่า Wizard เนี่ยผลิตเป็นกล่องที่สิบเจ็ด นะครับอ่ากล่องที่สิบเจ็ดแล้วสินะครับจากยี่สิบตัวนะครับกล่องนี้เป็นสิบเจ็ดนะครับตัวที่สิบแปดเป็นไดนะครับแล้วก็สองตัวสุดท้ายเนี่ยก็มาดูว่าไกมุกับอ่าคิบะใครจะออกเป็นกล่อง กล่องรองกับกล่องสุดท้ายเนาะอันนั้นก็เป็นตัวลุ้นกันนะครับคาดว่าสองตัวนั้นอาจจะได้ลุ้นกันปีหน้าหรืออาจจะไปปลายปีนะครับว่าใครจะได้ออกก่อนเนาะแต่ก็ใกล้ความจริงในแง่ว่าวันนี้สำหรับใครที่เก็บ Figure-Rise Standard Kamen Rider ในส่วนของยุคเฮเซเนี่ยมันก็ใกล้ครบทั้งยี่สิบตัวแล้วนะครับผมแค่ตอนนี้ก็คือนับถอยหลังไปนะครับในส่วนข้อมูลนะครับตัว Kamen Rider Wizard เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันมาจากในยุคของ Heisei Generation นะครับตัว Kamen Rider Wizard เนี่ยเป็นตัวที่สิบสี่นะครับของการทำซีรีส์นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับการออก Product Product Figure-rise แล้วนะครับเป็นตัวซีรีส์เป็นลำดับที่สิบสี่นะครับผมอ่าถ้าทำฉายมาโอ้นานมากนะครับ อ่าถ้าใครได้ดูเนี่ยมันนานมากเลยนะครับเพราะ Wizard เนี่ย อืม Wizard ฉายครั้งแรกนะครับในไทยอ่าฉายครั้งแรกอ่ะปีสองพันสิบสอง นะครับผมก็ค่อนข้างนานอยู่เนาะปีนี้มันก็สิบกว่าปีละนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับผม อ่าสิบกว่าละ นะครับก็เพิ่งครบรอบกันไปเนาะครบรอบสิบปีกันไปไม่นานเนาะมันก็เหมือนแป๊บๆนะครับสำหรับตัว Wizard นะครับผม อ่าใครที่ชอบซีรีส์นี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอาวุธส่วนใหญ่จะแบบ เหมือนเหมือนจะนะครับ แต่ก็เหมือนจะเป็นเพราะชื่อมันเป็น Wizard Wizard ก็คือพ่อมดนะครับ แต่แบบพอเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับพ่อมดจ๋าอะไรนะครับ แต่ก็มีอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าอ่าอันนี้นะครับ อ่าเป็นภาพข้างกล่องตอนประกอบเสร็จนะครับ ความน่าสนใจของ Wizard เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบความผิวของผ้าคลุมแล้วกันนะครับ เพราะว่า Wizard อ่ะจะเหมือนใส่เสื้อคลุม นะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยที่แบบรอคอยเนี่ยจากหลายคนก็อยากจะรู้แล้วแหละว่าพอประกอบเสร็จเนี่ยผ้าคลุม ของ Wizard เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเนี่ยเพราะในรูปเนี่ยดูผิวไหวน่าดูเลยนะครับ ภาพตอนประกอบเสร็จนะครับอ่าต้องบอกก่อนว่าภาพตอนประกอบเสร็จมันมักดูดีนะครับ เพราะมันทำสีแล้ว นะผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยทำสีแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะดูดีมากนะครับ เดี๋ยวประกอบจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอันนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลเนื้อหากันดั้ม Wizard นะครับผมอ่าใครที่อยากรู้จักกันดั้ม Wizard เนี่ย อ่าผมแนะนำช่องทางการดูแบบไม่เสียเงินละกันก็คือแอป Flixer นะครับผมจะมีรวม Kamen Rider ทั้งของเฮเซเนี่ยน่าจะอ่าของเฮเซครบ ยี่สิบ เลยนะครับอ่าจะเปิดให้ดูฟรีด้วยในส่วนในส่วนปกตินะครับ แต่ถ้าใครอยากดู movie ใครอยากดูซับไทยอะไรอย่างเงี้ยใครอยากดูภาคภาคญี่ปุ่นซับไทยก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ส่วนใครที่อยากดูภาคไทยเนี่ยในนั้นจะมีให้ดูฟรีนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้เนาะโอเคเรามาเปิดกล่องกันดูนะครับอ่าอันนี้ตัวใบประกอบเนาะอันนี้ก็จะเป็นห่อพลาสติกทั้งหมดนะครับ ที่เขาให้มานะครับผม อ่า กล่องไว้ข้างๆเนาะเดี๋ยวเรามาแกะซองดูกันไปเลยนะครับ จะได้เห็นเห็นกันไปด้วยว่า มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ซองที่หนึ่ง นะครับห่อที่หนึ่งเป็นแผงสีเงิน นะครับ เดี๋ยวแกะทุกแผงเลยแล้วกัน จะได้ทีเดียวนะครับ อันนี้สติกเกอร์ จริงๆความโหดร้ายอ่ะตั้งแต่ผมเห็น Review แล้วแหละ อ่า Review จากทางญี่ปุ่นเนาะมันก็คือสติกเกอร์แล้วกันนะครับ อันนั้นคือความโหดร้ายที่เราเห็นครั้งแรกนะครับ อืม ซึ่งอ่าถ้าใครอยู่สายทำสีเนี่ยผมว่าน่าจะยิ้มหน่อย ส่วนใครที่เป็นสายต่อดิบก็นะครับสติกเกอร์เพียวๆเนาะอ่าอันนี้เราแกะเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวสติกเกอร์เราค่อยมาดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละแผงแล้วกันนะครับ ไล่ไป แผงแรกนะครับ เอาออกไปก่อนเลยก็คือ Action Base นะครับ Action Base รุ่นนี้มาทุกตัวกับ Kamen Rider อยู่แล้วนะครับผมอ่าใครที่เห็นก็ไม่มีอะไรน่าไม่มีความแบบตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของแผง บี สอง นะครับ จะมี บี สอง อ่า บี สอง เนี่ยมีสองแผงนะครับ จะเป็นแผงของข้อต่อนะครับ แล้วก็โครงสร้างของแขนกับขานะครับอ่าตัวนี้ใช้ base ตัวเดียวกับ Kamen Rider ส่วนใหญ่หลาย ๆ ตัวแล้วกันนะครับอืมเป็น base ตัวเดียวกันนะครับ อ่าต่อมานะครับจะเป็นแผงอันนี้แผงของ Wizard โดยตรงละ ซี หนึ่ง นะครับเป็นแผงของตรงนี้เป็นข้อต่ออ่ะข้ออ่ะต้นขา นะครับ เราจะเห็นแบบแหมร่องเงาค่อนข้างดีนะครับ อันนี้มีรายละเอียดนะครับ ค่อนข้างโอเค อันนี้มือ นะครับ อันนี้ตัวมือ อ่าอันนี้ต้นอันนี้ต้นอ่าอันนี้ตรงแขอ่าขาส่วนน่องมั้ง นะครับ นะครับ อันนี้ต้นขา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นแผง อ่าดีแผงดีนะครับ แผงดีก็จะเป็นในส่วนของผ้าคลุม นะครับผ้าคลุมหน้าเท่าที่ผมดูเนี่ยยังไม่ได้ประกอบนะผ้าคลุมจะมีให้สองแบบแหละ แบบแรกก็คือแบบอ่าแบบตรงนะครับ แบบตรงคือแบบเนี้ย นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ อ่าแล้วก็แบบผิวแบบผิวน่าจะเป็นสองอันข้างล่างนะครับ อ่าสามารถดึงเข้าดึงออกสลับกันได้เนาะอันนี้ อ่าก็เป็นส่วนลูกเล่นนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอ่าเราต้องติดสติกเกอร์สีแดงนะครับ แล้วก็แถบสีเงินกันอีกที นะครับผมอ่าอันนี้แผง multicolor อ่า ก่อนแผง multicolor ก็เป็นแผงของ ซี สอง นะครับ ข้อต่อ นะครับผมข้อต่อแล้วก็อันนี้ แผง A นะครับ แผง A เป็น multicolor multicolor ก็หลากสีเนาะข้างข้างล่างเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับ เป็น Metallic Ink นะครับ เป็นการทำสีพลาสติกฉีด metallic เข้าไป นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Metallic Red แล้วก็ในส่วนของหน้าอกนะครับ พวกนี้เป็นส่วนหน้าอกทั้งหมดเลย อันนี้ส่วนหัว อันนี้หมวกเนาะ อันนี้คอ นะครับ อันนี้ส่วนเอวเท้านะครับ อันนี้รองเท้า อ่าอันนี้รองเท้า โอเค รองเท้านะครับลาย อ่าด้านข้างนะครับก็จะเป็นส่วนของ clear สีแดงนะครับอ่าอันนี้เป็นพวกหน้าอกเพียวๆเลยนะครับ จะเป็น clear part สีแดงเนาะอ่าแล้วก็แผงสุดท้ายนะครับที่เราจะมาดูการเป็นแผง E แผง E เนี่ยเป็นแผงของสี silver นะครับ สีโลหะอ่าสีเงินนะครับพ่นสีมาเรียบร้อยแล้ว ใครที่ไม่ทำสีก็อาจจะตัดประกอบเลยนะครับ ส่วนใครที่ทำสี อ่าอันนี้ผมว่ากันอีกทีแล้วกันอาจจะได้ล้างทิ้งแหละแล้วทำใหม่ <laughs> นะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่ต้องทำ silver ให้มันเหมือนกันเนาะก็อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของตัวสี นะครับสี silver จะมีส่วนของหมวกนะครับ อันนี้ส่วนของหมวกอ่าหมวก อันนี้เป็นตรงหน้าอกนะครับผม อันนี้ส่วนของดาบพื้อ่า part อาวุธนะครับ ดาบปืน อ่าอันนี้เขา นะครับ เดี๋ยวเราเอาจริงๆอ่ะเราต้องมาดูจุดตัดก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของแหวน นะครับอ่าซึ่งพวกนี้โอ้โหได้ทำสีกันสนุกสนานเลย นะครับสำหรับสายทำสีเนาะสายสติกเกอร์ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ แต่เป็นสติกเกอร์แบบด้านนะ ต้องบอกก่อนสติกเกอร์นี้เป็นแบบด้าน เราสามารถดึงแปะด้านหลังของผ้าคลุมนะครับผม ได้เลยนะครับ ใครที่เป็นสายต่อดิบเนาะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับสติกเกอร์สีโลหะ อ่าจะมีอย่างที่เราเห็นอันนี้ส่วนตานะครับ part สีแดงเนาะแล้วก็มีอันนี้ลายเส้นของผ้าคลุมแหละผม อ่าลายเส้นผ้าคลุม แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของแหวนนะครับนี่ อันนี้สีแหวนต่างๆเนาะฟ้าเหลืองน้ำเงินแดงเขียวนะครับ อันนี้ลายที่เท้านะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะทั้งหมดนะครับของสติกเกอร์แล้วก็แผงพลาสติกทั้งหมดเลยของ Kamen Rider Wizard นะครับผมอ่าเดี๋ยวยังไงเราจะไปลองประกอบกันดูนะครับ แล้วค่อยมา อ่าดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ งานตัวนี้ อ่ามันโอเคไหมนะครับ แล้วรอยตัดส่วนของพลาสติกสี silver เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าอันนี้ก็น่าจะใช้เวลาต่อสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อเสร็จเรามาดูกันตอนท้ายนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้ด้วยนะครับผม มีปัญหาอะไรสงสัยสอบถามในคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีว่างานออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปไปประกอบกันเลยครับ
Oh, I couldn't say nothing when you told me that I am not around. I couldn't say nothing. If only I made it out of town. Oh, I couldn't say hi, hi, hi for a minute now. Your lies I can't forget about. Hi, hi, hi for a minute now.
ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Figure-rise Standard Kamen Rider Wizard นะครับผมอ่าที่เราเห็นอยู่นะครับนี่ อ่าอันนี้นะครับเราจัดท่าไว้เรียบร้อยแล้วด้วย นะครับก็ อ่าจะบอกว่ายังไงดีอะ ตัวเนี้ย นะครับมีทั้งประทับใจและไม่ประทับใจนะครับมีผสมกันอยู่เลยนะครับอ่ามาดูเรื่องแรกก่อนเรื่องการออกแบบแล้วกันนะครับการออกแบบเนี่ยผมมองว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการที่ทำให้เป็นงานแบบประกอบเนี่ยเพราะว่า ตัว Wizard เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบถ้าเทียบกับมาร์คไรเดอร์ตัวอื่นเนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบมีผ้าคลุมนะครับ จะมีลักษณะของผ้าคลุม อย่างนี้ เสื้อจะเป็นแบบเหมือนเสื้อโค้ทเพราะฉะนั้น ความออกแบบความยากก็คือทำยังไงอ่ะให้มีความรู้สึกถึง ผ้าผ้าคลุมเนี่ยครับบริเวณนี้ให้มันมีความพลิ้วไหว นะครับ ก็เป็นโจทย์แบบนั้นนะครับ งานที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ ในแง่ความพลิ้วไหวนะครับผมชิ้นสีแดงที่อยู่ตรงหน้าอกเนี่ยเวลาประกอบเสร็จก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ เป็นเงาเป็นความรู้สึกที่โอเคมาก นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่างานตัวนี้เรายังประกอบดิบไว้อยู่นะครับสติกเกอร์ทั้งหมดเรายังไม่ได้ติดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเดี๋ยวเราทำสีใหม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทำพวกสติกเกอร์เข้าไปนะครับอ่าแต่โดยรวมเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกมันค่อนข้างมีรอยขีดของสติกเกอร์เยอะอยู่แล้วนะครับอ่าทีนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่าในอุปกรณ์เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อ่าในส่วนของตัวหุ่นก็คือหนึ่ง body นะครับ แน่นอน ผ้าคลุมจะมีมาให้สองแบบแบบแรกคือแบบตั้งตรงนะครับ แบบตั้งตรงแบบที่เราใช้เนี่ยครับด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีมาทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้ถ้าเอานี้ออกใส่อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมแบบตรงนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมแบบที่สะบัดนะครับอ่าแบบที่สะบัดเนี่ยก็จะมีสองอันนะครับ มีสองคู่ใส่ได้สองข้าง ก็จะได้งานแบบที่เป็นผ้าคลุมนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับผม นอกจากนั้นมีอะไรอีกนะครับ อาวุธนะครับ มีปืนหนึ่งกระบอก แล้วก็ดาบอีกหนึ่งเล่มนะครับผมอ่าอันนี้ detail ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ detail ค่อนข้างดีเลยนะครับ เสียดายอย่างเดียวครับ มือนี้มีมาให้อันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา เปลี่ยนนะครับ ก็ต้องดึงเปลี่ยนออกแล้วกันจากปืนนะครับ มาเป็นดาบอย่างเงี้ย นะครับ ก็ต้องมานั่งสลับกันเอาเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของปืนกระดาบนะครับ ส่วนที่รู้สึก ขัดใจ มากที่สุดน่าจะเป็นมือนะครับ เพราะว่า Wizard มีมือมาให้แค่สามอันนะครับ แบ่งออกเป็นมือสำหรับแบมืออย่างเงี้ย นะครับหนึ่งคู่ อ่าซึ่งบอกเลยครับว่าเนี่ยคือข้อเสียมากๆ เพราะว่ามันถูก fix ไว้แค่นี้ทำให้อ่าเวลาที่เราจะจัดท่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีตัวเลือกเลยนะครับ Wizard จะต้องแบมือแล้วก็งอนิ้วแบบเนี้ยท่าเดียวเลย นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นมือแบบสำหรับกำ นะครับ ไว้สำหรับกำอาวุธนะครับผม อ่า เราใส่เข้าไปก็ เนี่ยอันนี้ผมใส่เข้าไปให้ก่อนแล้วกัน เนี่ยก็จะเป็นแค่นี้นะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ ก็มีมือมาแค่นี้เท่านั้นนะครับ ใครที่แบบอยากอยากจัดท่ามันปกติมันต้องมีแบบกำมือหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีนะครับ Wizard จะมีแค่ท่านี้ท่าเดียว นะครับ มือมีแค่แบมือ เป็นข้อเสียที่ผมว่ารุนแรงพอสมควรนะครับ มันน่าจะมีมือกำมานะครับผมแต่ไม่มีก็ นะครับ ก็เป็นเรื่องตรงนั้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการออกแบบและ จำนวนของที่เขาให้มานะครับผมเดี๋ยวผมบอกนะครับอ่าต่อมานะครับ เราจะมาดูเรื่องของการประกอบนะครับ การประกอบเป็นยังไงบ้างแล้วมีปัญหาอะไรไหมนะครับอ่าในขั้นตอนการประกอบเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันประกอบได้ค่อนข้างง่ายๆนะครับ Figure-rise Standard ถูกออกแบบมาให้สามารถประกอบง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการประกอบไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ เรื่องของการตัดมากกว่านะครับ Kamen Rider Wizard เนี่ยค่อนข้างเหลือแผลในการประกอบเนี่ยถ้าสำหรับผมนะถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับใครที่ต่อดิบ อาจะมีตั้งแต่ เรื่องของเนี่ยครับ มันจะมีแผลเยอะมากนะครับบริเวณชิ้นงาน ส่วนหนึ่งผมมองว่าเกรดของพลาสติกค่อนข้างหนา นะครับผม จะมีตั้งแต่ชิ้นของสีดำนะครับ ที่ขาเนี่ยจะเห็นเนี่ยมันเป็นผ่ากลางนะครับ ตรงเนี้ยเราก็จะเห็นรอยค่อนข้างเยอะนะครับอ่าอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะที่แขนก็มีพอสมควรนะครับ ที่หัวไหล่เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดๆเลยนะครับนี่ ตรงเกาะเนี่ยมันก็เป็นผ่ากลางแล้วก็มีรอยตัดค่อนข้างเห็นชัดนะครับ แล้วในส่วนของชิ้น silver นะครับ ชิ้นสีเงินเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนชิ้นสีเงินเนี่ยเขาให้มาทั้งสองแบบเลย ก็คือแบบที่เป็น undergate และไม่เป็น undergate นะครับ ไอ้ที่เป็น undergate เนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัดค่อนข้างง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงหัวไหล่อย่างเงี้ย หัวไหล่ก็จะเป็น undergate นะครับ เราก็จะตัดง่ายๆ หรือบริเวณชิ้นที่ประกบเป็นส่วนหัวเนี่ยก็เป็น undergate นะครับ ชิ้นที่หน้าอกก็เป็น undergate เข็มขัดเป็น undergate นะครับ ส่วนชิ้นที่ไม่เป็น undergate ก็จะมีข้อมือนะครับ ข้อมือเนี่ยไม่เป็น undergate นะครับ อ่าพอมันไม่เป็น undergate เนี่ยข้อมือกับข้อเท้าเนี่ยพอมันไม่เป็น undergate อะครับ มันจะเหลือแผลของการตัด ค่อนข้างเห็นชัดนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมค่อยถ่ายภาพเอาภาพที่ชัดๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นเป็นภาพให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นส่วนที่เห็นชัดมากๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าเออจริงๆอ่ะถ้า undergate มันน่าจะ undergate ทั้งหมดเลยนะครับ มันน่าจะแก้ปัญหาไปได้ แต่พอไม่เป็นเนี่ยมันก็เลยเห็นแผล ค่อนข้างชัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ใครที่จะต่อดิบตัดเส้นเนี่ยก็ อ่าต่อดิบเฉยๆเนี่ยก็อาจจะต้องอ่าเขาเรียกไง มันคงแก้ไขอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำผมบอกเลยนะ เพราะว่ารอยตัดพวกเนี้ยมันตัดแล้วมันมันก็จะตัดเอาส่วนที่เป็น silver ออกไปด้วย เพราะฉะนั้นอ่าต่อดิบก็คงทำอะไรได้ไม่มากนะครับ ส่วนใครที่ทำสีก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็คงล้างนะครับ ล้างสีแล้วก็ขัดใหม่แล้วก็ทำนะครับ ก็ค่อนข้างอาจจะง่ายๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปัญหาทั้งหมดนะครับที่ผมเจอในการประกอบ Kamen Rider อ่า Kamen Rider Wizard นะครับอ่านอกเหนือจากนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะในส่วนของราคานะครับ ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ Masked Rider Wizard ราคาก็เป็นอ่ามือหนึ่งนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณสักพันสี่ไม่น่าเกินนี้นะครับผมอ่าส่วนใคร pre-order มาก็ประมาณสักพันสามพันสองพันสองกว่าพันสามนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนได้ราคามาเท่าไหร่ละกันนะครับผมอ่าโดยรวมอย่างที่บอกไปนะครับ มีทั้งประทับใจและไม่ประทับใจนะครับผม อ่า โอเค ในส่วนข้อมูลนะครับ ใครสงสัยอะไรนะครับ สามารถสอบถามผมในคอมเมนต์อีกทีนึงนะครับ เพื่ออ่าเผื่อผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปนะครับอ่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม เวลามีคลิปใหม่ๆ น่าสนใจเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับ โอเค อ่าส่วนคลิปนี้นะครับ วิสาทผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีอ่า มีฟันธงไว้แหละว่าเราจะทำคลิปทำสีไหม บอกเลยนะครับว่าทำแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยช่วงนี้นะครับ คลิปทำสีจะค่อนข้างออกได้ช้ามากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาตัดตัดหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ อย่างนะครับผมยังไงรบกวนรอกันหน่อยนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมานั่งดูขั้นตอนการทำสีกันนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ